เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น rank แบบเดี่ยวอีกเช่นเคยเพราะไม่มีทีมให้เล่น แล้วผมก็ได้ฮีโร่ตัวใหม่IGGYมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู ตัดไป โอเคครับ เข้ามาในสนามแล้วนะเอ้ยยังนี่หว่า ตัวที่ผมจะใช้ก็คือIGGYเนี่ยแหละ ส่วนที่ผมจะ ไอ้พลังแฝงที่ผมจะใช้ผมก็จะเอาแนะนำมาเนี่ยแหละ เปี้ยง <laughs> นี่นะครับเซตอันนี้ โอ้ รูนผมแค่40เอง นี่นะครับ อันนี้คือพลังแฝงของผมนะครับ ส่วนไอเทมผมก็จะเน้นแบบระเบิดพลัง โอเค ตึ้ง รู้สึกดีมากเลยได้IGGYมาแล้ว โอเคครับ เปิดมาแล้วก็จะอัพ skill แรกนะครับผม ทุกคนเห็น หลอดสีแดงๆใต้หลอดเลือดผมไหมครับ นั่นแหละครับคือ สิ่งที่จะเอามาให้เราใช้ skill แรกได้ ถ้าเกิดมันเต็มก็แสดงว่า จะยิง skill แรกได้ประมาณ 5-6 นัดครับผม มั้งนะ ผมก็เพิ่งเริ่ม ผมก็เพิ่งจะเล่นIGGYไม่กี่ครั้ง ถ้าเกิดเรายิงไปเม็ดนึงมันก็จะปุ๋ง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  เคลียร์ creep ดีมากเลยครับเปี้ยง ถ้าเกิดศัตรูอยู่ตรงกลางของที่ที่เรายิงไปอะครับ มันจะแรงขึ้น มันจะแรง แรงเลย โอเค เคลียร์ wave เปี้ยง เปี้ยง โอ้ยนาคอส นาคอสยังต้องยอมครับผม นาคอสน่าจะมี recovery มั้ง มั้งนะเห็นเลือดมันเด้งตึ้ง โอ้คิกซี่ฟาร์มฝั่งนู้นคิกซี่ฟาร์ม ส่วน stack อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะได้มายังไง มันน่าจะรีเองเลยนะครับ นี่จริงด้วย
I am Black Magic's heir.
โอ้โห เล่นมาสองอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับผม
Skills of a genius. You think I'd be interested in something small like this?
โอ้โห no target นะ
Let me see.
ไม่ถึง เคลียร์คลิปเอา ulti เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง โอเคได้ ulti แล้ว ulti สามารถยิงได้สองเม็ดนะครับ ชิกซี่เปี้ยง <laughs> แต่ถ้าเกิด ulti ชาร์จเต็มมันจะยิงได้2ครั้ง ถ้าเกิดยังชาร์จไม่เต็มมันก็จะยิงได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งอันนี้เหมาะสำหรับการเอาไว้เช็คพุ่มหรือ ยิงดักอะไรเงี้ยครับ ไม่งั้น
You think I'd be interested in something small like this?
แต่ ข้อเสียก็คือมันจะ
Let me see.
ไม่ระเบิดทันทีที่เราเล็ง
The Black Magic G!
โอ้โหลืม เปี้ยงเปี้ยงหยอดเฮือก นิด สวย เปี้ยง
Has been defeated.
ผมยังเล่นIGGYไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่ก็อยากเล่นนะฮะ นี่ขนาดเล่นครั้งแรกนั้นเนี่ย
Black magic will return.
IGGY นี่เขาเป็นผู้ชายนะครับไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> นี่ จึง นี่ไหนโซโล่หน่อย <laughs> ริปโปโอ้โห
Want to taste Black Magic's flames?
คิกซี่ฟาร์มสุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยคิกซี่ฟาร์ม ชืด ตรงนี้ เปี้ยง โอ้โห เกือบตายนะฮะเกือบตายนะ
Lorion gave me strength. The only one who can inherit his will is me.
เปี้ยง ตรงกลางเต็มๆ หยอดไปเม็ดหนึ่ง นี่แหละครับพลังของตัวใหม่ <laughs> ผมแนะนำให้เล่นนะครับผม รับรองได้เลย
You think I'd be interested in something small like this?
แรงนี่คือ แบบดาวนี่คือแบบ ดาวขึ้นเหรอไม่ใช่ดาวตกรัวๆ เออนั่นไงนั่นไง หลบอยู่ในเปาะทุยหลบอยู่ในพุ่มก่อนละกัน
Lorion gave me strength. The only one who can inherit his will is me.
ตอนนี้ติดเมตายาวๆครับผมกินไงได้บอกเอาไว้ <laughs>
Want to taste black magic's flames?
เล็งป้อมเล็งป้อม เปี้ยง เพิ่มความเร็ว โอเค รอดไปนะ ยิงสักเม็ดเดียวก่อน ถ้าเกิดออกรถคูลดาวน์น่าจะดีนะ เดี๋ยวผมรอไอเทมชิ้นแรกมา ก่อน
I am Black Magic's heir.
เสื้อลดคูลดาวน์เปี้ยง อุ้ย เปลี่ยนรองเท้าก็พอ <laughs>
Are you?
ถ้าเกิดใครจะให้ผมช่วย ใครอยากออกของแบบมั่วนิ่มเก่งก็ต้องให้ผมสอนนะ โชว์ไก่ไปที หมายถึงว่าผมเนี่ยโชว์ความเป็นไก่ อันนี้หมดแรงนะ เปี้ยง โอ้โห ป้อมเราเนี่ยเปี้ยง
Black magic will return.
ผมเล่นพอเป็นอยู่แล้ว หมายถึงว่าตัวใหม่เนี่ยมันก็เล่นง่ายอยู่นะ เปี้ยง ตรงกลางเต็มๆ โอ้โห หลบเก่งเหลือเกิน
Lorion gave me strength.
ลืมไป ป้อมตรงนี้มัน
The only one who can inherit his will is me.
พังไปแล้วนี่หว่า พอดีน้องคิกซี่ฟาร์ม ซึ่งมานานน้องหมด ใช่ไหม แอว เปี้ยง ตอด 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 เปี้ยง เกือบไม่รอด วาร์ปกลับก่อน ตัวนี้โกงมากครับ ถ้าเกิดสู้กับไอ้พวกตัวระยะประชิด ขอวาร์ปกลับก่อนนะจ๊ะลินดิส วี แหละ
An enemy has been defeated. Lorion gave me his strength. The only one who can inherit his will is me.
ถ้าเกิดตีคลิปจะเป็นความเสียหายธรรมดา แต่ถ้าเกิดเป็น skill เนี่ย ทีละ 444 666 สุดยอด บอกเลยตัวนี้โกงมาก โอ้ยตัวละครยัง สุดซึ้ง
Want to taste black magic? Enemy has been defeated.
An ally has been defeated.
เย้ยสตัน เย้ย เอ๊ะ เฮือก
Is my flame fading?
ไม่เป็นไรเจ็บไปหน่อย ลิปโป้มันเอาเกาะเวทเท่าไหร่ 300
Team has destroyed.
ผมตีเวทแค่200เอออ๋อดูผิดอันก็200นั่นแหละ
Destroyed a tower.
รู้สึกเหมือนมันต้องเก็บท้ายเกมมั้งนะผมมั่ว เรื่องมั่วนี่ไว้ใจผม
Black magic will return.
รอชาร์จอันติให้ครบ2อันแป๊บ
Been defeated. Your tower has been destroyed.
เคสโทรศัพท์โอเคคราวนี้ชาร์จไม่ได้ละ เตี้ยงแปะเต็มๆ
Has been defeated.
อันติเกียนเกียน
You have defeated an enemy. Lorion gave double kill. The only one who can inherit his will
มันต้องดักหน้าแบบนี้ น้องหมึกน้อย ตอดไปทีนึง โอ้โหโอเคโดนหน่อยนึง แต่ไม่ค่อยแรง โอเคสวย Your team has destroyed the tower. เวลาคูลดาวน์ 4.2 วิ เฮ้อ หลบก่อนหลบก่อน
You think I'd be interested in something small like this? Let me see.
นาคอสแกไม่รอดแน่ ต้องรอดู อย่างสบายใจ ช่วย ยิงไล่หลังยิงไล่หลัง เอ้ยไม่ใช่สิ ยิงไปข้างหลัง ยิงไปยิงไป
Lorion gave me strength. The only one who can inherit his will is me.
<laughs> ได้อีกแล้ว เพน
An enemy has been defeated.
กลา งกลา
Think I'd be interested in something small like this?
งกลาง เลนผมเอง นี่หว่า
Let me
ไปกันเลนแป๊บ เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป ไว้อ้าวตามมาตัวหนึ่งเหรอ
Lorion gave me strength.
ปั่นจะจั
The only one who can inherit his will is me.
ด เยอะ เมื่อกี้กดปุ่มเดินไม่โดน <laughs> แหว
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
No target อุ้ย ล่างล่าง แหวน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  ตอนนี้ถึงจะแพ้ผมก็จะลง
Lorion gave me strength. The only one who can inherit his will is me. The Black Magic Genius! The Black Magic Genius!
Enemy has been defeated.
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
เล็ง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 ป้อมเล็งป้อม
Your team has destroyed a tower.
An ally has been defeated.
ลิโป้ตัว นั้นสงสัยคิดถึง
Lorion gave me strength.
ผม
The only one who can inherit.
เปี้ยงโดนไหม เฮ้ยลิโป้ตายเฉยเลย <laughs> มันคือการเสียสละที่คุ้มค่า <laughs> แต่คิกซี่ตีแรงมากเลย คิกซี่ตี700สวย เคสทอส ฝั่งมันเหลือนาคอสตัวเดียวที่ยังไม่ตายแต่ลิโป้ก็ใกล้เกิดแล้ว
Skills of a genius.
บนผมน่าจะไปไหวถ้าลิปโป้ไม่ไปกัน เอ้ยล่างนี่หว่าเออ ติ๊งต้อง ขอตัวนั่งดี ผลักออกมา
I am Black Magic's heir.
อ๋อมันไม่เชิงว่าสตันครับแต่มันจะเป็นผลักออกไป ดังเปี้ยงโอ้โห โดนแย่งแบบต่อหน้าต่อตาเลย
Lorion gave me his strength. The only one who can inherit his will is me.
เอาอีกแล้ว
Look at me, the Black Magic Genius.
ไปไกลๆ
Magic Genius!
ตาย
You have defeated an enemy.
อุ้ยต้องไปกันบนแล้ว
Your tower has been destroyed.
ลิงไม่น่าไหว ป้อมบนก็ไม่น่ารอดถ้าเกิดไม่มีคนมา กัน
Interested in something small like this? Let me see. Attack! Enemy tower has been
ให้วิทย์ช่วยตีป้อม
dominated. Shut down. Lorion gave me his strength. The only one who can inherit his will is me.
หลบอยู่ตรงนี้ แค่คลิปเปี้ยงเปี้ยงโอ้โหเม็ดละพัน แรงจัด นี่ขนาดเพิ่งได้ของแค่นี้นะ ยังแรงขนาดนี้เลยอ่ะ
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
เปี้ยง
Lorion gave me his strength.
สแต็ก หมด พอดี
The only one who can inherit his will is me.
ผมจะไม่ใช้อันติ เยอะว้าว
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
สวย ตัวผมบางมากเลย แต่ก็เลือดตั้ง 7,000 นะทำไมมันบางบาง โอ้โหตีเวททีละพันแล้ว ได้ของแค่นี้จะตี เวททีละพัน
Think I'd be interested in something small like this? Let me see.
มันก็แง่แหละเป็นเซตระเบิดพลังนี่หว่า <laughs>
An enemy has been defeated.
I'm just a child.
Your tower has been destroyed.
โอ้โห ไม่ทัน ยังไม่ได้ตีมันเลยสักที <laughs> เยอะเฮ้ยปอมจะพังเว้ยลืมมอง เกือบแล้วเกือบแล้ว
Think I'd be interested in something small like this?
ทางชนะมีแค่ทางเดียว
Let me see.
ซึ่งเคสหมึกน้อยกำลังกันอยู่ โอเค น้องวีฟช่วยกันป้อมกะ
Lorian gave me strength.
ช่วยกันผ่านให้ทีเนอะ
The only one who can inherit his will is me.
ขอฟาร์มสักตัวสิ ตี1,500โอ้โห แรงจัด เวล15แล้วจิ้มจิ้มจิ้ม
Think I'd be interested in something small like this? Let me see.
โอ้โหแวนมันจะตาย
Is my flame fading?
เปี่ยง ระเบิดลูกจันเสี้ยวสองเปี้ย เปี้ย ระวังบนวิบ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  สวัสดีคิกซี่ฟาร์ม คิกซี่ถึงจะไม่ได้เอา skill punish มาแต่ว่าคิกซี่แย่ง นาคอสฟาร์มใหญ่เลยเมื่อกี้ผมเห็น
Black magic will return.
เอาแค่ติดอีกเฉยเลย
Ultimate.
Skills of a genius. Want to taste black magic flames?
ให้กันผ่านสัก 2-3 คน หวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะ ตีป้อมแล้วก็ตีฐาน
Interested in something small like this?
มันเป็นแผนที่เข้าใจง่ายที่สุดเลย เปี้ยงเม็ดละ900เม็ดละ1,000แรงจัดประหลัดบอก
Want to taste black magic's flames?
เคสวิ่งอยู่กับที โอเค สวย แวนฝั่งเราโลตันครับผม ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน แต่ หมายถึงแวน โอเค แต่ไง
Lorion gave me strength.
เอ๊ะ คีปโดนดันออกมาเหรอเนี่ย <laughs> ปิ้ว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  เฮ้ยพี่โอ้โห พรหมบุรี ดันมา AFK ตอนกำลังจะชนะเนี่ยนะ บอทเล่น โอ้โห โดนป้อมตีทีเดียวถึงกับต้องกลับบ้านหรือ
Black magic will return.
แมนมือ ตีลีละ1,500นะเซตระเบิดพลังของแท้แน่นอน ไม่ใช่ของก๊อป
Want to taste black magic's flames?
ต้องวัดดวงแล้วว่าฝั่งไหนจะจัดการป้อมอีกฝั่งหนึ่งได้ก่อนกัน เปี้ยง แรงจัดจัด สวย รู้สึกว่าจะตีติดคำสาปนะเมื่อกี้ คลิกซี่ฝั่งมันปล่อยมันไว้แหละ ใครก็ได้แทงให้ที
I am Black Magic's heir.
โอเค ต้องให้เมดแทงเนี่ยนะ โอเค คีปมาแล้วนี่หว่า ชนะแล้ว เย้ พี่เกม ถึงเพื่อนจะ AFK ก็เถอะ ว้าว สุดยอด ฟุดยอดฟุดฟุด victory อ้าว เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย